สวัสดีครับ พบกับร้านเบิร์นจัดทรงนะครับผม พร้อมขายหนึ่งคันนะครับ Nouvo ห้า เอ็ม วาย ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีหกสี่นะครับ รถชื่อเจ้าของนะครับ โอนขนส่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สีตรงเล่มนะครับ ทะเบียนกทม รถสวยทรงดีนะครับ คันนี้ปั้นใหม่สดๆเลยนะครับ ชุดสีสวยๆ สีเทา ประกับ ที แซด เอ็ม ไม เอ็ม เอ็กซ์ สวิตช์ไฟ เอฟ แซด อาร์ นะครับ ชิ้นดำสวยนะครับ ชุดหน้าฟีโน่นะครับ สายถักโมลินนะครับ ล้อโยโกขึ้นซี่ใหม่นะครับ จานสองร้อยเจาะนะครับ โช้คหลัง ไว เอส แท้นะครับ ท่อ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ครอบท่อเบิกใหม่นะครับ ครอบใบพัดฟิล์มแคปล่านะครับ เบาะหุ้มใหม่สวยๆเลยครับ ไฟหน้าหลังสวยๆนะครับ ติดครบนะครับ ครอบแข้งครบนะครับ สตาร์ทได้ฟังครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับ เกจน้ำมันใช้งานได้นะครับ เครื่องลูกห้าสี่ไม่ชักนะครับ เครื่องเพิ่งฟิตใหม่นะครับ ทำใหม่หมดนะครับ ลูกก้านข้อนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่ดังก้านไม่ดังนะครับ แคมไม่ดังนะครับ ใช้งานสบายครับ ท้ายไม่หอนนะครับ ขับสนุกนะครับ รถบิดติดมือลูกห้าสี่ไม่ชักคาบูแดดนะครับ ระบบไฟใช้งานได้นะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟจริงไม่กระพริบนะครับ อันนี้มันเป็นที่วิดีโอนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดหมดนะครับ แต่ดังนะครับ พับไฟได้นะครับ รถบิดติดมือนะครับ ตามนี้ครับผม